ปลอกหุ้มหลวมอีกแล้ว นายทำอะไรกับมัน
เดี๋ยวถึงมัดเท้าแล้วก็มันไปซ่อมได้ ดูจากกระแสน้ำและสภาพอากาศแล้วเราคงถึงใน3 วัน หมอกทมิฬควรอยู่ไกลจากที่นี่สิ
ดูเหมือนเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วล่ะ
เซนน่า
นี่ เราจะไม่วิ่งหนีจากความมืด
หากแต่เราจะเป็นแสงส่องทาง
นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า
ข้าได้ข้ามผ่าน ความตาย และการเสื่อมสลาย เพื่อกลับมาหานาง คืนราชินีของข้า
เจ้าจะทำลายโลกใบนี้
นางคือโลกของข้า
League of Legends พันธมิตรแห่งตำนาน ติดตามผ่านโชว์รูมฟอร์ดได้แล้ววันนี้
เราต้องกลับไปหานาง
เซนน่า เราเอาชนะเขาด้วยตัวพวกเราเองไม่ได้